แกว่าฉันเอาอะไรของคุณพิมรดาไปตรวจ DNA ดีอะ หวีดีไหมแก
หวี แต่หวีนี่มันใช้ร่วมกับหมอปลาได้นะ ฉันว่าแปรงสีฟันดีกว่าชัวร์กว่าเยอะเลย
แปรงสีฟัน
แกเอาไว้ชัวร์นะหยิบผิดในชีวิตเปลี่ยนเลย
ไม่ผิดหรอกฉันเคยอยู่ห้องเดียวกับคุณปาห้องน้ำนี่แยกฝั่งชัดเจน เดี๋ยวฉันจะรีบเอาให้แกเนี่ยไปส่งตรวจ DNA นะแค่นี้ก่อนนะ
แม่ระดาเหรอครับน้องมิก
แม่ระดาเข้าห้องน้ำครับ
เข้ามาทำอะไร ฉันถามว่าเธอเข้ามาทำอะไรในห้องฉัน
ตอนฉันออกไปฉันลืมของไว้อะเลยกลับมาเอาต่างหู
ไม่มีมารยาท คิดจะเข้ามาในห้องส่วนตัวของเจ้าของบ้าน ก็ต้องหัดขออนุญาตบ้างนะ นี่เธอเข้ามาหาของหรือว่าเข้ามาขโมยอะไรกันแน่
ฉันไม่ได้ขโมย
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ก็เปิดกระเป๋าสิ
ไม่
เปิดกระเป๋า
ไม่
เปิดนี่เปิด
ทำไมเยอะ
เปิดสิ
นี่มันอะไรกัน
อรุณดาค่ะ แอบเข้ามาในห้องของเราสองคนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ดูท่าทางมีพิรุธมากด้วย ไม่รู้ว่าขโมยอะไรออกไปหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะฉันลืมต่างหูเอาไว้ก็เลยเข้ามาเอา
แล้วไหนล่ะคะต่างหู
หาไม่เจอสงสัยจำผิด
โกหก
พอได้แล้ว นี่ ผมเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามาในห้องของเรา
งั้นฉันขอตัวนะคะไปดูน้องมิกลองชุดก่อน